สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับเต่า ผู้เล่นเก่าคงไม่มีใครไม่รู้จักเต่านะครับยกเว้นว่าเก่าเกินไปแล้วแบบเล่นไปเดือน2เดือนเลิกอย่างนี้นะ เต่าเนี่ย จักรพรรดิราตรีบรรพกาล ทางเข้าดันเจียนจะอยู่ที่นี่ นะครับ ไส้เว่ย เมืองไส้เว่ยด้านล่างสุดวาร์ปมานี่นะครับ แล้วก็ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ราตรีแห่งที่ราบละอองนภา เข้าไปนะครับ คลิปเกี่ยวกับเต่าผมทำไว้เยอะมาก จะดูก็ได้ไม่ดูก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดคุณพอเข้าใจบ้างฟังปากเปล่าจากผมในคลิปต่อไปนี้คุณจะเข้าใจโอเค เข้าไปมันเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมากปาร์ตี้ได้12คนนะครับ คุณจะต้อง summon คุณจะต้องทำเงื่อนไขเพื่อให้เต่า summon เกิดที่ต้นไม้ตรงกลางเต่าจะมี6ร่างร่าง1 2 3 4 5 6ความแตกต่างของร่างคือพลังโจมตีแล้วก็ HP ของเต่านะครับ การที่จะทำให้เต่าเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณต้องไปตี monster รอบๆคุณต้องไปตี monster รอบๆรอบๆพื้นที่ทั้งหมด ให้สังเกตที่ดอกเห็ด นะครับ พอคุณตี monster ที่ดอกเห็ดปั๊บพอเห็ดระเบิดมันจะไปเกิดใหม่ที่เห็ดมันจะไปเกิดใหม่อีกจุดหนึ่งที่มันจะเป็นเห็ดพร้อมกับลูกน้องมหาศาลนะครับในขณะเดียวกันมันก็จะมี mini boss เกิดอีก3จุด พูดง่ายคือ mini boss เกิด3จุดบนซ้ายล่างแล้วก็กลางขวานะครับแล้วก็เห็ดจะเกิดซ้ายบนขวาบนและขวาล่าง
이 파원 이 접 속했습니 다.
แยกคนไปตีก็ได้แต่อย่าแยก1-1เหมือนสมัยก่อนเพราะ monster เลือดเยอะมาก อย่างน้อยเลยคุณต้องเป็น buddy หรือ trio แนะนำให้เป็น trio เลยสำหรับคนดักตีลูกน้องคุณต้องเป็น trio 3คนไปรอตี ทีนี้เงื่อนไขการผ่านะครับเวลาคุณฆ่าลูกน้องตายฟ้าจะผ่าทั้ง map สมัยก่อนมันจะผ่าเฉพาะเราฆ่ากาม นะครับเราฆ่าตัวบนกลางแต่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะฆ่า mini boss ตัวไหนฟ้าจะผ่าหมดดังนั้นการที่เราจะทำให้เกจความโกรธของเต่าเต็มอ่ะมันจะง่ายมากนะครับคุณจะสามารถ summon บอส1บอส2บอส3บอส4 5 6ออกมาได้อย่างรวดเร็วหมูทองก็ยังมีเห็บแสงจันทร์ก็ยังมีนะครับ ใครไม่รู้จักว่ามันคืออะไร ให้คุณจำไว้ก่อนเดี๋ยวคุณก็จะเห็นนะครับ สิ่งที่ผมจะบอกก็คือถ้าคุณยังไม่ลืมที่จะแท้งเต่านะครับคุณต้อง แท้งมันสมัยก่อนเนี่ยเต่ามันกระจอกจนแบบเรายัดตีตีก็ผ่านนะครับแต่ว่าตอนนี้เขา buff เป็นเจ้าพ่อเต่าให้ map ให้เหมาะกับ patch ปัจจุบัน บอสเต่าเลือดเยอะมากบอสสุดท้ายเลือด 4,000 กว่าล้านนะครับ ผมบอกตรงนี้ อย่าเอาตัวเด็กลง อย่าหวังให้ใครแบกตัวเด็กคุณลง แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นเด็กจริงๆอ่ะคือคุณเพิ่งมาเล่นใหม่แล้วคุณอยากลงคุณเป็นเด็กจริงๆอ่ะ โอเคคุณลงได้นะครับถ้าตี้คุณเก่งมากๆเขาพาคุณแบกผ่านเต่า6ได้แต่ถ้าตี้ไม่เก่งเต็มที่คุณไปได้แค่เต่า5แล้วคุณต้องยอมรับสภาพว่าคุณจะได้แค่เต่า5นะครับ ถ้าจะเอาเต่า6ถ้าคุณต้องแม่น mechanic มาก mechanic ที่แม่นคืออะไร1เต่าจะมีรูปแบบการโจมตีคือกระบวนท่าที่1กระบวนท่าที่2กระบวนท่าที่3เมื่อเต่าใช้กระบวนท่าที่3เสร็จปุ๊บแท้งต้องออกห่างจากเต่าระยะ16เมตรนะครับไม่งั้นเต่าจะระเบิดถ้าเต่าระเบิดคนจะกระเด็นไปสุดฉาก พอเต่าใช้กระบวนท่าที่3ปั๊บคุณต้องรอให้มันใช้กระบวนท่าที่3ก่อนนะพอมันใช้กระบวนท่าที่3ปั๊บคุณออกมา16เมตรพอออกมา16เมตรปั๊บ mechanic ต่อไปเต่าจะกระโดดทับแท้ง ให้แท้งพุ่งเข้าหาเต่าอีกทีนึงเต่าจะกระโดดอยู่ที่เดิมเมื่อเต่า อยู่ตำแหน่งเดิม damage จะต่อเนื่องจากสายระยะไกลเพราะเขาไม่ต้องขยับแล้วทำงี้ไปเรื่อยๆ ส่วน มันจะเริ่มยากเมื่อไหร่เมื่อเต่า4เต่า4 5 6มันจะเริ่มยากเพราะว่ามันจะเริ่ม summon ลูกน้อง ลูกน้องของเต่านะครับ เวลามันเกิดมาน่ะ มันจะ hate มันจะมีค่าความโกรธต่อเนื่องมาคือมันจะเข้าไปตี แท้ง นะครับทั้งปาร์ตี้ต้องหยุดให้ได้คือแท้งเต่าอยู่ มันดีอยู่แล้วทุกอย่างมันอยู่ในสภาวะที่ควบคุมได้ นะครับการที่ลูกน้องมาตีแท้งมันเป็นสภาวะที่จะทำให้ควบคุมไม่ได้ถ้าลูกน้องมาตีแท้งลูกน้องเนี่ยมันไม่ธรรมดามันมาถึงแท้งปั๊บมันซีซีก่อนเลยมันกระชากไปอุ้มมันวิ่งมากัดมันโดดทับถ้าเกิดมันทำแบบนี้ปุ๊บเนี่ยบางทีอมตะของบอสอมตะของแท้งเนี่ยมันมีไม่พอนะครับแล้วมันไม่สามารถบังคับให้เต่า กระบวนท่าที่3เราต้องออกใช่ไหม เต่าใช้กระบวนท่าที่3แท้งต้องออก16เมตรพอเต่าจะกระโดดแท้งต้องวิ่งกลับเข้าไปคืนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราไม่หยุดลูกน้องลูกน้องจะกระชากนะครับทำให้ระยะที่แท้งกำหนดให้บอสเนี่ยมันเสียแล้วเต่าจะออกกระบวนท่าที่4ที่5ซึ่งกระบวนท่าที่4ที่5เนี่ยมันเป็นท่ากระดองเต่าระเบิดรวมถึงฝนดาวตกเราไม่อยากให้มันเกิดนะครับดังนั้น บอสเต่ารอบนี้จะอยู่จะไปอยู่ที่ทีมช่วยบล็อกลูกน้องให้แท้งได้ดีแค่ไหนและอยู่ที่แท้งว่าแท้งลูกน้องได้ดีแค่ไหนแล้วตามด้วย damage นะครับแต่จริงๆจริงๆผมว่า damage แม่งก็สำคัญพอๆกับ mechanic นะครับรอบนี้เพราะว่าเรื่องมันเยอะมากนะอ่ะแล้วก็ต่อด้วยพื้น ส่วนเรื่องเต่า6รดน้ำ mechanic ผมว่า เอาตรงๆนะผมตัดออกไปเลยเพราะว่าแค่ แค่ไม่ต้องรดน้ำเนี่ยคุณมารุมมาตุ้มมันตีมันเนี่ยมันก็เกือบจะไม่ทันถ้าแบ่งคนไปรดน้ำอีกอ่ะโอเคไม่โดนพิษตายก็จริงแต่ยังไงจบเวลาฆ่าไม่ทันเอเลดแน่ๆนะครับ โอเคนี่เป็นแนะนำเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมทำคลิปลงเต่าไว้แล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปลงเต่า1 2 3 4 5 6ให้ดูไปนะครับว่าโอเคเรื่องมันเยอะแค่ไหนแล้วมันโจมตีหนักแค่ไหนในคลิปก็มีแท้งพลาดบ้างนะครับเพราะว่าลงครั้งแรกในรอบ 4-5 เดือนอะคือตั้งแต่เต่าไปผมก็ไม่มีโอกาสได้ลงอีกเลยนะครับก็จำมาอ่ะ ส่วนของ drop จากเต่า ก็จะมีทั้งของใหม่นะครับ ของใหม่ต่างๆเลยซึ่งไอของเหล่านี้เนี่ย ผมจะอธิบายในคลิปถัดไปนะครับอันนี้เอาคลิปเต่าก่อนละกันนะงั้นก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้นะ patch อัปเดตใหม่มามีอะไรทำเยอะเลย เต่าเนี่ยผมชอบมากนะครับมันทำให้ ได้คุยกันหน้าดันแล้วก็ได้ลงกับตี้ใหม่ๆหน้าดันนะมันทำให้รู้จักคนเยอะขึ้นนะครับจริงๆไม่อยากให้ออกเลยผมชอบลงเต่า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เฮ้ยกดยันอันนี้ได้ด้วย ที่นั้นที่นู่นได้ไหม
กดได้นี่
ไม่ได้
งานต้มบับอะ
โอ้ตัวแรกก็ 400 ล้านแล้วเนี่ยไม่ธรรมดานะ
เปิด
โอ้แล้วมาเกิดอะไรนี่วะเนี่ยตีกันยังอะพี่
แล้ว
ทันปะวะ
หมด quest แล้วเอกเอ้ย
กำลังสลิง
ได้อยู่
ขอตีก่อนทีนึง
ไม่ทันแล้ว
ได้ไม่ใช่เหรออ๋อไอ้ quest เก็บกล่องเนี่ยนะ
ได้
ไม่ได้กล่อง
เดี๋ยวก็มาฟาร์มต่อ
ไม่ได้ ใครเปิดอ่ะ พี่ปืนอ่ะ
พี่มาถ้าเกิดเพื่อนๆมันมาถึงแล้วอ่ะมาถึงระยะแล้วพี่ก็จะสู้
เอาเลยครับเอาเลยพี่เอาเลย
เปิดคนเล่นได้นะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้อยู่
พี่ไม่เอาไม่เสี่ยง
แต่
เออเนี่ยไอเนี่ย
ไม่ไหวละไม่ไหวละต้องปิดละ
ไม่บ่อของอันนี้มันลงที่เดิมครับ
ห้าผมโดนต่อห้าบึ้มเดียวลงหัวตายเลย
หมอกหมอก เออวอล์กเออไม่ใช่หมอกวอล์ก
อ้าวรดน้ำรดน้ำ เฮ้ยพี่เดี๋ยวต่อผมรดน้ำให้เดี๋ยวเอาปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ทำ achievement ด้วย
ติดติด
ไม่รู้เสียงติ๊ดๆนี่ได้ยินทั้งสองตีหรือเปล่า
ได้ยินครับผมได้ยิน
โอ้เอาละเริ่มแหลกละ
ไอสัตว์เอ้ย
แหลกตอนระเบิดลงอ่ะเราต้องปิด ไม่ไหวเหมือนกัน
อ้าวลูกน้องออกเหรอวะ
ลูกน้องสามยังไม่มีมี4กับ5 4 5 6 เริ่มแหลกแล้วว่ะ frame rate แม่ง
Frame rate เหลือ15
เปิดไม่ได้อ่ะเปิดปูตายแน่นอน ปิดยังเหลือ 15 เลยเนี่ย
เอ้ยเฮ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 ้ยโดดโอ้โห แม่งโดดอย่างนี้เลยนะ
มันโดดหาคนไกลสุดไงถ้าเกิดเราอยู่16เมตรยังไงพี่ก็ว่าไม่ไกลหรอก
หมู
ลืมหยิบของทุกทีเลย
โอ้แม่งได้กล่องของเกียย่าเขี้ยวจันทร์ เฮ้ยมันยินผมดีนะพี่ปืนเข้าก่อน
เมื่อกี้มาเห็นใครว่าแว็บหนึ่ง
ผมเลยอะ
มาแล้ว summon แล้ว
สายฟ้าลงตรงไหนไปดักตรงนั้นนะ
หาไม่เจอ
ไม่เจออะ
ข้ามเฟสป่ะยังไม่ทัน summon ใช่มันยังกินไม่เสร็จ
น่า
ใช่เหมือนจะข้ามเนี่ย
น่าจะขึ้นแค่
ข้ามเฟสข้ามเฟส อันนี้ก็กำลังจะ summon อีกทีเดี๋ยวรอก่อน
ไม่อันนี้เรียกพิษ
รอบสอง
เนี่ยข้ามเฟสละข้ามเฟสข้ามเฟส เก็บกล่องเก็บกล่องเก็บกล่อง เก็บกล่องแล้วไปตีมาแสงจันทร์
โอ้ยให้เฮียทอยิงคนเดียวก็ได้มั้งเฮ้ยเฮีย6เมตรแม่งเห็นเลยนี่หว่า
นี่ไง นี่ไงนี่ไง ฟังพี่ที่ไหน
ให้ผมก็เดินเลาะ
พี่ก็บอกว่า detect มันไกล ไม่งั้นพี่ไม่ใช้วิธีนี้หรอก พี่ไม่ใช้วิธีไอ้ติ๊กบนหัวตัวเองหรอก
เข้าใจ
ทำไมมันเริ่มกระตุกแล้ว
นี่เพิ่งกระตุกเหรอวะความรู้สึกช้าโคตร
บอสขี้กู
ลูกน้องเกิดแล้วนะ
เกิดข้างหลังพี่ปืน
เดี๋ยวนะคำรามเท่าไหร่วะ 70 ป่ะเนี่ย
ไม่เกิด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  70
โอ้ย
นี่
50,000 เลยเหรอ
ผ่านแล้ว
ลูกพันสัตว์
เดี๋ยวรีตันลูกให้หนึ่งสองสาม
ฆ่าลูก
จัดการลูกหนะครับจัดการลูกเสร็จค่อยมาหาผม
ยกเลย
ฆ่ากี้ฆ่ากี้
อย่าแกะนะ
ไม่แกะไม่แกะไม่แกะ
ยังโดนอีกเหรอ
EDM แกะ EDM แกะ
ถ้าแกะก็โดนมันเจ็ดทิศอ่ะ
อ๋อนี่มันกันตามเวลาใช่ไหม
บอสมีระยะเวลา
เปิดระเบิด
ไม่มันกันได้ทุกคิดใช่ไหม
ตรงนี้ ทุกยิตในระยะเวลานั่นน่ะ
เอ่อ
7 วิมั้ง
รดน้ำรดน้ำ ไม่มีใครกล้าไปรดน้ำเลยวะเดี๋ยวบอสมันโดดใส่
นี่ถือว่าไกลเกินไปอยู่นะเนี่ย
โอ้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 
อุ้ยแตกแล้วหนึ่ง
บอสเกิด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 ลูกน้องเกิดลูกน้องเกิด
โอ้50,000เลยเหรอ พูดแตกเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่งมางี้
เฮ้ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เฮ้ยชิบหายอย่างนี้บอสระเบิดโดนกัดโอ้ย
อุ้ยคอมโบนี้เฮ้ยฟอส
ยิงลูกอยู่พี่ยิงลูกอยู่
ตายแล้ว
ฟอสบอส โอเค
โอ้ยจะตาย
โดดหาคนไกล
หัว
เฮ้ยพี่โดนหลุดแทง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 
ปิว ปิวแน่
ระวังระเบิดเลยนะแบบเนี้ย
ใช่ระวังระเบิด
มีไปเคลียร์ลูกเคลียร์ลูกเลย
เดี๋ยวจะบอกให้มันจะระเบิดเมื่อไหร่ ยังนี่ไม่ใช่ mechanic หลัก
จะตายแล้วจะตายแล้ว
ตายก่อนนะพี่ตาย
ๆเอ้า
กล่องอยู่ตรง
บอสสไลด์โซ
บอสเล่นตะเกียบ
โอ้โหกูเข้าใจ Forged in the fire, designed to kill. It's in my hands now, with a destiny to fulfill. With a flash of steel, in the sword you'll see my reflection. Now your fate is sealed. My blade yearns to make a connection.